ผมจะทำการย้ายตัวโหดๆทั้งหมดเนี่ยมาไว้บ้านหลังนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการฟาร์มเงินนะอ่ะตัวแรกเลยเอ่ออิซ็อกเซโกล่าครับผมอ่ะอิซ็อกเซโกล่าแบบกาแล็กซี่แบบกาแล็กซี่นะผม
Esox Secola.
มามาเลยน้องมาเลย จื้อปื้บโอ้โหตัวนี้ประมาณสี่ร้อยล้านโอ้โหโหดตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นอิซ็อกเซโกล่าเหมือนกันนะผมแบบ rainbow นี่แบบ rainbow
Esox Secola.
ไอซ็อกเซโกล่าใส่เข้าไปครับผมสองตัวมีสองตัวเท่านั้นแหละตัวต่อไปนี่ตัวดึกดำบรรพ์ครับผมครับผมอ่ะมันเป็นตัวดึกดำบรรพ์นี่ตัวสร้างเนื้อสร้างตัวของผมเลยนี่การัมมารัมครับผมการัมมารัมมาดุงดุงดุงอะไรสักอย่างเนี่ย
Garama Rum.
<laughs> ใส่เข้าไป จื๊บนี่ตัวนี้ประมาณสี่ร้อยล้านอุ้ยก็โหดเหมือนเดิมนี่ <laughs> ก็ยังโหดอยู่ปะตัวต่อไปเลยร่างรวมอะไรไม่รู้
La taco combinación.
<laughs> ร่างรวมอะไรไม่รู้นะผมที่แซมมี่แจกใหม่นะผมอ่ะตัวนี้เลย ทำยากเนี่ยตัวเนี้ย จึ๊บนี่ตัวนี้ประมาณสามร้อยล้านไอ้ยะเดี๋ยวจะเก็บตังค์ก่อนนะผมรีบถ่ายไปหลอดก่อน ตึ๊บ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 นี่เก็บตังค์ด้วยอย่าลืมอย่าลืม อ่าเก็บตังค์ด้วยตึ๊บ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 อ่าเรียบร้อยปะอุ้มกันต่อครับผม